ร้อยเล่ห์มารยา EP 16 ดวงตาที่มองไม่เห็นทำเบลล่าคิดมากระแตงโป๊ปาวาวา รักหวานเริ่มมีปัญหาในละคร ร้อยเล่ห์มารยา หลังจากที่เอมประสบอุบัติเหตุต้องใช้ชีวิตด้วยดวงตาที่มองไม่เห็นแม้ว่ารามินจะพยายามดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุด แต่ก็มีเรื่องเข้าใจผิดและทะเลาะกันต้นเหตุก็มาจากนิ่มคนเดียว ร้อยเล่ห์มารยา EP 16 การใช้ชีวิตด้วยดวงตาที่มองไม่เห็นทำให้เอมเบลล่าเศร้าใจหงุดหงิดใจและคิดมากแม้ว่ารามินโปปัดจะพยายามดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่ที่ทำให้รามินและเอมมีเรื่องเข้าใจผิดและทะเลาะกันก็มาจากนิ่มวาวาที่พูดให้เอมคิดมากในหลายๆ เรื่องถึงขนาดเอมคิดว่านิ่มกับรามินกำลังจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องต่อกัน รามินต้องขอร้องให้เพื่อนนอมันมาหามาพูดคุยกับเอมเพื่อให้ผ่อนคลายความเครียดและหงุดหงิดใจเพื่อนบ้านคุณมาหาที่บ้านพร้อมข่าวดีว่าได้ติดต่อหมอที่จะผ่าตัดดวงตาให้กับเอมได้รามินและเอมดีใจมากแต่นิ่มแสดงออกว่าไม่พอใจ สุดท้ายความจริงเปิดเผยว่านิ่มก็ยังคงเป็นนิ่มเพราะเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับเอมเป็นแผนการของนิ่มทั้งหมด การผ่าตัดตาของเอมจะเป็นอย่างไรรามินและเอมจะรู้แผนการร้ายของนิ่มหรือไม่ต้องติดตามชม ร้อยเล่ห์มารยา คืนวันอังคารนี้เวลา 20 นาฬิกาทางช่อง3กด 33 หรือดูย้อนหลังเวลา 000 นาฬิกาได้ที่ WETV.